การให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้พูดในหลายเรื่องนะคะ อีกประเด็นหนึ่งได้มีการพูดถึงกรณีที่คุณเสกสรรประเสริฐกุลนะคะ ก็ได้มีการออกมาพูดก่อนหน้านี้ในทำนองลักษณะที่ว่าดูแล้วเนี่ยรัฐบาลทหารพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ยาวไปถึงสิบปี ก็เลยมีการไปสอบถามพลเอกประยุทธ์นะคะถึงคำถามดังกล่าวพลเอกประยุทธ์นะคะก็ได้มีการออกมาบอกว่าก็ปล่อยให้เขาพูดไปเพราะนายเสกสรรเนี่ยพูดมานานแล้วหากไม่เกิดประโยชน์กับตนเองก็รับฟังเท่านั้น แต่ส่วนตัวติดตามทุกวันอยู่แล้วหากใครพูดอะไรแต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับประชาชนรัฐบาลจะอยู่ยาวถึงสิบปีได้อย่างไร ส่วนตัวไม่ทราบแต่ตามกลไกต้องมีการเลือกตั้งที่ต้องเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนการเลือกตั้งระบบ Primary Vote นั้นเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกลท และสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ซึ่งขณะนี้ยังไม่ถึงรัฐบาลและทั้งหมดก็เป็นกลไกทางกฎหมายหากทุกอย่างเหมือนเดิมก็ไม่เรียกว่าการปฏิรูปขณะเดียวกันหลายอย่างต้องปรับเปลี่ยนบ้างเพื่อให้ได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลซึ่งไม่ได้ทำเพื่อตนเองฟังเสียงค่ะ
เรื่องของคุณเสกสรรก็ปล่อยท่านพูดไปเถอะนะ ท่านพูดมานานแล้วก็ปล่อยท่านพูดไปผมไม่ ถ้ามัน ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับผมผมก็ฟังไปอย่างนั้นนะก็ฟังไปใครอยากฟังก็ฟังมา เรารู้จักว่าเราก็ต้อง เราติดตามทุกวันนะนะใครจะพูดอะไรเราก็ฟังเว้นแต่ว่าเราจะเอามาเป็นสาระเท่าไหร่อย่างไรนะก็ แล้วแต่ประชาชนนะครับ รัฐบาลจะอยู่ยาวถึงสิบปีอยู่ได้ไงถ้า ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ได้ถึงสิบปีมันก็เก่งแล้ว เพราะในเมื่อกลไกมันต้องไปสู่การเลือกตั้งเข้าใจยัง เออทำไมมันไม่เข้าใจกันสักที แล้วการเลือกตั้งเกิดขึ้นในปีอะไรหกหนึ่งใช่ไหม ชัดเจนหรือยัง เออต้องถามอย่างอื่นอีกนะ
รอมานานเลยสำหรับคำพูดนี้เพราะมีการถามคำถามไปยังนายกรัฐมนตรีว่าโรดแมปของพลเอกประยุทธ์เนี่ยคืออะไรแล้วเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะหลายท่านเลยที่ถามคำถามไปยังพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพิ่งจะได้ชัดว่าการเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้นในปีหกหนึ่ง ผมอยู่ไม่นานแน่นอนอยู่ได้ไม่ถึงสิบปีสิบปีนี่ก็เก่งแล้วนะ ในเมื่อกลไกมันคือการเลือกตั้งทำไมถึงไม่เข้าใจกัน ทำไมถึงไม่เข้าใจกันคือการเลือกตั้งกลไกการเลือกตั้งเลือกตั้งแน่นอน
นะคะ ต่อเลยไหมคะ
ต่อเลย
พลเอกประวิตร
ค่ะ
นี่นะคะ เพราะว่าตีคู่กันมาเลยในการขึ้นหน้าหนึ่งวันนี้เหมือนกันพลเอกประวิตรก็ไม่ได้จะอยู่ยาวเป็นสิบปีหรอกนะคะ ก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะออกมาตอบโต้กรณีเดียวกันเลยนะคะ ที่อาจารย์เสกสรรนั้นได้ออกมากล่าวอ้าง โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ในกรณีที่ นายเสกสรรประเสริฐกุลอดีตอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุในงานปาฐกถาพิเศษทิศทางการเมืองไทยกับสังคมไทย สี่จุดศูนย์ โดยบอกว่า รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดพื้นที่ให้กับภาครัฐอย่างเต็มที่และบทเฉพาะกาลคสช.ยังได้รับอำนาจในการแต่งตั้งสวชุดแรก และมีแผนยุทธศาสตร์ชาติที่มีข้อกำหนดเป็นการกุมอำนาจของชนชั้นนำภาครัฐ ที่จะทำให้คสช.สามารถอยู่ยาว เก้าถึงสิบ ปีพลเอกประวิตรยืนยันนะคะว่าคสช.ยังคงทำงานเดินหน้าตามโรดแมป ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อระบุไว้ว่าให้คสช.สามารถแต่งตั้งสวสรรหาชุดแรกได้นั้น ก็เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญฟังเสียงพลเอกประวิตรค่ะ
ผมไม่จะไปมองไงผมไม่ได้ไปมองอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เกี่ยว
คืออาจจะได้รับได้รับยังคงได้รับการยอมรับหรือว่ายัง สามารถมีการ
ก็ก็มันเอ่อ รถแมพออก ปีหกหนึ่งใช่ไหมยังไงมันก็ต้องปีหกหนึ่งนะ
ตามนั้น
แต่เขาบอกว่าคือคสชจะไม่ได้อยู่โดยตรง แต่ก็จะมีกลไกเช่นสวสรรหาเช่นโครงข่ายต่างๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ
อันนั้นก็เป็นเรื่องอีกเรื่อง เป็นอีกเรื่อง
แต่แต่จะไม่มีการไปลงเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ
อืม
ตั้งพรรคอะไรก็ไม่มีนะ
ผมไปตั้งที่ไหนแล้วผมไม่ตั้งแล้ว
เผื่อมีคนมีคนสนับสนุนนะว่าเห็นแนวทางที่ทำงาน
ไม่เอาผมไม่เอา
ว่า
ผมอายุเยอะแล้วผมอายุเยอะแล้วผมอายุเยอะแล้วทำงานในนี้ให้จบแล้วก็
สนับสนุนให้ลุงตู่ ไม่ไหวแล้วเนาะ
พอแล้ว
ซึ่งค่ะ
แกบอกอายุเยอะนี่คือแกพูดถึงประเด็นตั้งพรรคนะ
อืมใช่
ประเด็นตั้งพรรค
แกบอกว่าไม่ออกไปตั้งพรรคการเมืองเพราะอายุเยอะแล้วหมดภารกิจตามรถแมพก็หมดหน้าที่
อืมอายุเยอะแล้ว อืมจะไปตั้งที่ไหนไม่เอาแล้วอายุเยอะแล้ว ทำงานนี่ให้จบก็พอ
ค่ะ
มีนักข่าวถามย้ำคือที่บอกว่าที่จะอยู่ในอำนาจยาวไปสิบปีเนี่ยนักข่าวย้ำว่าในความหมายดังกล่าวเนี่ยอาจหมายถึงว่าคสช.อาจจะไม่ได้อยู่บริหารโดยตรงแต่ยังมีกลไกการทำงานในรูปแบบสว
อื
อืม
ม
แล้วแกก็เลยไปตอบ ว่าเรื่องพรรค
นะคะ
อืม
พูดเรื่องคุณสุเทพด้วย
<laughs> นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่อ่ะ
รายงานเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมาตอบคำถามสี่ข้อพลเอกประยุทธ์เนี่ย แล้วก็ บอกว่าถ้าไม่ได้รัฐบาลที่มี ธรรมาภิบาลหากไม่สามารถสร้างกลไกในการกำกับควบคุมการเลือกตั้งที่ประกันได้ว่าการเลือกตั้งทั่วไปจะบริสุทธิ์เที่ยงธรรม เป็นไปโดยสุจริตก็ไม่ต้องมีการเลือกตั้ง ในส่วนที่นายสุเทพตอบแบบนี้เนี่ยนะคะพลเอกประวิตรก็บอกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวว่าจะเป็นการคัดค้านการเลือกตั้งตนไม่สนใจใครจะพูดอะไรก็พูดไปซึ่งขณะนี้กำลังเดินหน้าสู่การปรองดองและนายสุเทพก็เคยมาแสดงความคิดเห็นในเวทีปรองดองยืนยันจะไม่กระทบการปรองดองเชื่อว่าทุกฝ่ายร่วมมือกันเป็นอย่างดีดังนั้นเมื่อจัดเวทีชี้แจงร่างสัญญาประชาคมแล้วร่างสัญญาประชาคมจะถูกส่งกลับไปยังคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองหรือปยป ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นประธานเพื่อประกาศเป็นร่างสัญญาประชาคมฉบับสมบูรณ์ค่ะ
ก็ไอ้ไอ้ที่ผมทำอยู่นี่ทำปรองดอง เพราะฉะนั้นก็ ทุกฝ่ายก็ร่วมมือกัน นะครับที่จะทำให้เกิดความปรองดองอันที่ก็ ใครจะพูดไงก็คงก็ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเขานะ
อยากจะขอร้องอะไรไหมคะในเรื่องการแสดงความเห็น
ก็เวลานี้ทุกๆอย่างก็เดินไปแล้วนะ เดินไปแล้วนะ คุณสุเทพเองก็มาให้ ให้ความคิดเห็นมาให้ อะไรไปแล้วนะ
เชื่อว่าจะให้ความร่วมมือแล้วก็ยอมรับในสัญญาประชา
อันนี้อันนี้ก็ก็สัญญาประชาคมก็ว่ากันไป ว่าไปนะ
ซึ่งพอท้ายที่สุดแล้วพอรับฟังความเห็นแล้วเนี่ยคือเราจะออกทีวี ประกาศออกทีวีร่วมกันหรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยวก็ตั้งเวทีสาธารณะอะไรทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วพอนั้นเสร็จแล้วก็ กลับมาหาท่านนายกนะแล้วก็ พอเดี๋ยวก็ ทำ ไปตามไปตามขั้นตอนทำไปตามขั้นตอนไม่ต้องห่วงนะนะ
ก็ลามมาตั้งแต่กรณีนายสุเทพเนี่ย ออกมาบอกว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้ง แกก็เลยบอกว่าใครจะพูดอะไรก็เป็นเรื่องของเขานะคะแล้วก็พูดว่าตอนนี้ทำอยู่ก็คือปลองดองแล้วก็เล่าอธิบายขั้นตอนให้ฟังทีนี้นักข่าวก็ถามว่านายสุเทพจะยอมรับสัญญาประชาคมเรื่องความปลองดองที่จะตับทำขึ้นหรือเปล่า บิ๊กป้อมก็เลยบอกว่าเรื่องดังกล่าวก็ว่ากันไป บอกเนี่ยนายสุเทพจะยอมรับสัญญาประชาคมไหมเนี่ยท่านบอกอ่ะก็ว่ากันไป เสร็จปุ๊บถามย้ำนายสุเทพบอกว่าถ้ายังเกิดเหตุระเบิดก็ยังไม่ควรที่จะมีการเลือกตั้ง ก็เลยถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูแลสถานการณ์เพื่อไม่ให้เกิดเหตุขึ้นในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งได้ไหม บิ๊กป้อมเลยบอกดูแลอยู่แล้ว ดูแลอยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกว่าจะระเบิดอีกหรือเปล่า
ค่ะ แต่ดูแลอยู่แล้วนะ
เออ
อ่ะเดินหน้าปองดองนะจ๊ะใครจะพูดอะไรก็พูดไป
อืม แต่เรื่องที่บอกว่าจะอยู่ยาวไปถึง เก้าถึงสิบ ปีเนี่ยทั้งบิ๊กตู่และบิ๊กป้อมยืนยันเลยเลือกตั้งหกหนึ่ง
ย้ำโรดแมพ
อ่าแต่มีหลายคนที่ไม่เชื่อนะคะหนึ่งในนั้นคือนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะบอกว่าเห็นด้วยกับที่อาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลนักวิชาการกล่าวว่าผู้มีอำนาจภาครัฐจะอยู่ต่อเพื่อสืบทอดอำนาจหรือสานต่ออำนาจไปอีกอย่างน้อย เก้าถึงสิบ ปีอย่างที่ตนเคยพูดมาก่อนหน้านี้เพราะมีสวแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบเสียงตุนไว้แล้วโดยให้อำนาจร่วมโหวตเลือกนายกคนนอกได้ตลอดห้าปีของการอยู่ในตำแหน่งคือตั้งใจให้โหวตเลือกนายกได้สองสมัยก็คือแปดปีของรัฐบาลเลือกตั้ง ระบบคิดของนายเสกสรรคงมาจากฐานเดียวกันคือดูที่การออกแบบรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกสำคัญสำคัญเป็นหลัก ส่วนการจะให้พรรคการเมืองร่วมมือกันตอบโต้คำท้าทายของชนชั้นนำภาครัฐจะสลัดระบบนี้ออกไปได้ฝ่ายการเมืองต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังซึ่งโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากคนออกแบบรัฐธรรมนูญคาดแล้วว่าพรรคการเมืองขัดแย้งกันอยู่แล้วคงจับมือกันได้ยากมากเข้าตำราอยู่คว้าพุงปลาไปกิน ตาอยู่เข้าตำราตาอยู่คว้าพุงปลาไปกินต้องยอมรับว่าทุกพรรคการเมืองต่างหวังจะเป็นรัฐบาลต้องยอมตัวไปเป็นลูกไล่ให้ผู้มีอำนาจภาครัฐหรือว่าชนชั้นนำภาครัฐเพื่อให้เขาสานต่อสืบทอดอำนาจต่อไป นายเสกสรร วิเคราะห์อ่านสถานการณ์ได้ถูกหมดเพราะระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงพรรคการเมืองจากการเลือกตั้งจะเป็นผู้บริหารประเทศไม่ใช่ข้าราชการประจำแต่ประเทศไทยเวลานี้พรรคการเมืองกลับคิดที่จะไปรองรับอำนาจอื่นแทนนี่คือนายนิพิฏฐ์นะคะเห็นด้วยทุกประการแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยบอกไว้แล้วว่า ก็สวนี่แหละที่จะทำให้อยู่ในอำนาจต่อไปเพราะเขาออกแบบไว้แล้วให้โหวตเลือกนายกได้สองสมัยก็คือแปดปีของรัฐบาลเลือกตั้งแล้วก็ดูเนี่ยจากกฎหมายลูกอะไรต่างๆรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยมันออกแบบไว้แบบนี้แล้วก็คงจะคาดกันเอาไว้แล้วว่าบรรดาพรรคการเมืองจะมาจับมือกันเนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างยาก ก็เข้าตำรา ตายอยู่คว้าพุงปลาไปกินเพราะว่าทุกพรรคการเมืองก็หวังที่จะเป็นรัฐบาลแต่ท่อนนี้ที่ฉันสนใจนะที่บอกว่า ต้องยอมรับว่าทุกพรรคการเมืองต่างหวังจะเป็นรัฐบาลต้องยอมตัวไปเป็นลูกไล่ให้ผู้มีอำนาจภาครัฐหรือชนชั้นนำภาครัฐเพื่อให้เขาสานต่อสืบทอดอำนาจต่อไป พรรคไหนก็ไม่รู้
นี่พูดถึงพรรคตัวเองหรือเปล่า
นั่นนะสิ
ถ้าจะเหมารวมทั้งหมดนี่ก็ดูจะไม่เป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยสักเท่าไหร่หรือพรรคอื่นๆที่เขาไม่ได้อิงแอบกับรัฐบาลทหาร
อืม อืมนี่แหละแต่ประเทศไทยเวลานี้พรรคการเมืองกลับคิดที่จะไปรองรับอำนาจอื่นแทน
อืม
กำลังพูดถึงใครเนาะ
อืม
นายนิพิษกับนายสุเทพนี่ยังดีกันอยู่ใช่ไหม
น่าจะนะ
โอ้
น่าจะนะ
น่าจะ
น่าจะค่ะน่าจะอ่ะพักก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูประเด็นเรื่องของกฎหมายลูกกันบ้างนะคะแล้วก็มีเกร็ดเล่าให้ฟังนิดหน่อยเมื่อวานนายกเนี่ยได้ได้เล่านิทานเรื่องมดน้อยให้ครม.ฟัง
อืมยังรัก อืม
มาหมดเลยค่ะมดน้อยทำงานสิงโตเห็นเอ๊ะทำไมไม่มีหัวหน้าก็เลยไปจ้างแมงสาบมาเป็นคนคุมแมงสาบก็ไปจ้างควายมาเป็นเลขา
เออ
โอ
แล้วก็อ้ยากได้คอมพิวเตอร์อยากได้อินเทอร์เน็ตจ้างเห็บหมาต่ออีกต่างหากนะคะ
โอ้โหย
เออเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะพักกันครู่เดียวค่ะ
มีนิทานนมนานกะเลปูนาคาไก่ตัวใหญ่ทำไมไม่
แต่เรื่องนี้ไม่มีปูจ้ะ
เออคึกคักกันแต่เช้าเออ
ไม่มีปู
ไม่มีปูไม่มีปู
ดิฉันน่าจะคุ้นเคยนะคะสมัยก่อนเวลาแบบว่าการ์ตูนล้อคอลัมนิสต์ล้ออะไรเงี้ยเวลาจะแต่งตั้งรัฐบาลนะครม.เนาะพวก
อืม
อืม
รัฐบาลผสมเนี่ยเขาจะจับตาดูว่าในรัฐมนตรีเนี่ยจะมีพวกเสือสิงห์กระทิงแรด
อ่า
อ่า
เขาไปนั่งหรือเปล่าอันนี้เป็นแบบภาษาตั้งนานมาแล้วนะ
อืม
ใช่ใช่
ครั้งนี้นี่มหัศจรรย์กว่านั้นค่ะ
มากกว่าค่ะ
มันเป็นความลงตัวของป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล
ถูกต้องค่ะ
เอาเหรอป่าเหรอดิฉันนึกว่าเป็นสวนสัตว์
ป่า
ในดุสิตนี่อาจจะหายาก
ไม่ใช่มีเฉพาะแต่สิงห์ อืม
มีป่าดิบชื้นก็มาตัวทากก็มีเห็บ
โอ
เออ
หมาก็ด้วย
้
เห็น
โอ้มี
ควายก็ได้
ไหมล่ะ
หมา
แมงสาบก็มี
เห็นไหม
เออ
เออ นะ
เป็นการรวมแบบ
สัตว์ดึกดำบรรพ์ก็มีอะไรก็
สรรพสัตว์
รวบรวมแหล่งรวบรวม
ถูกค่ะเป็นแหล่งรวบรวมใช้คำพูดถูกที่สุดเลยนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะคือประชุมครม.คุยหลายเรื่องเรื่องหนึ่งก็ว่าด้วยเรื่องของบัตรทองที่มันมีกระแสค้านต่อร่างพรบฉบับนี้เยอะมากนะคะแนวทางเป็นยังไงก่อนที่จะมีการสรุปและแถลงนายกได้มีการพูดคุยกับคณะที่ประชุมครม.โดยทางด้านของพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ค่ะเป็นผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชม
เออ
บอกว่า พลเอกประยุทธ์ได้เล่านิทานที่อ่านเจอในอินเทอร์เน็ต มีคติสอนใจในการปฏิบัติงานของราชการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคสช.ได้ฟัง โดยนายกเล่าบอกว่า ทุกวันมดตัวน้อยมาทำงานแต่เช้าลงมือทำงานทันทีแล้วก็สร้างผลงานมากมายดูมีความสุขกับการทำงาน สิงโตเป็นหัวหน้าก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมทำงานได้ดีโดยไม่ได้ควบคุมสิงโตก็เลยมองว่าถ้าไม่มีหัวหน้าในการทำงานยังทำได้ดีขนาดนี้ถ้ามีหัวหน้าจะทำได้ดีขนาดไหนก็เลยไปหาแมงสาบ ให้แมงสาบมาเป็นหัวหน้าของมดน้อยเพราะว่ามีความสามารถในการเขียนรายงานแมงสาบก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บตั้งระบบการทำงานเลยค่ะเริ่มด้วยเรื่องของการตอกบัตรแมงสาบต้องการผู้ช่วยในการพิมพ์งานชงกาแฟเดินเอกสารส่งจดหมายคอยจับผิดมดน้อยก็เลยจ้างควายมาเป็นเลขาส่วนตัวโอ้นี่มาครบมากเออนี่นี่ภาพนี้เหมาะสุดนี่คือเขาทำมาใช่ไหม ที่นี่ที่ยกประกอบเนี่ยนะคะ อ่าทีนี้เนี่ยก็จ้างควายมาเป็นมาเป็นเลขาส่วนตัว ควายหาควายมีมีเขาอะนะคะสองอันเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไม่ใช่บ้าเหรอเออ อ่ะ
ไม่ดีแล้วคุณชุติมา
เอออ่ะจ้างควายมาเป็นเลขาส่วนตัว
เออ
สิงโตก็ปลื้มกับการทำงานของแมงสาบมากที่ให้การรายงานแล้วก็แนวโน้มต่างๆส่งไปพิจารณาทำให้แมงสาบได้หน้า
อืม
พอแมงสาบได้หน้าเสร็จปุ๊บแมงสาบเนี่ยขอซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อทำงานแน่นอน พออยากได้อินเทอร์เน็ตกับคอมมาทำงานก็ต้องมีแผนก ไอ ที ตามมา
ไอท
เขาก็เลยจ้างเห็บหมาเป็น
ี
ไอ ที Manager
อ๋อ
ตัวเห็บเนี่ยก็ต้องจ้างลูกมือแล้วก็อุปกรณ์ซ่อม มดน้อยเบื่อกับการทำงานระบบใหม่เพราะว่ามัวแต่รายงานเอกสารมากมายที่เสียเวลาแมลงสาบเห็นมดน้อยทำงานช้ากว่าเดิมเพราะต้องเขียนรายงานจึงจัด ในการเลือกหาหัวหน้าแผนกมาคอยดูแล
อืม
แล้วก็จดรายงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้ตัวทากเนี่ยค่ะซึ่งเป็นบุคลากรที่ทำงานได้เชื่องช้ากลับได้รับตำแหน่งไป
อ๋อ
และแผนกที่มดน้อยทำงานก็เป็นแผนกที่ไร้เสียงหัวเราะ ทักคนในแผนกก็กลัวว่าจะเสียตัวทากของงบประมาณในการสำรวจสำรวจ สภาพการทำงานที่เหมาะสมของมดน้อยเออทากนี่กระทรวงไหนอ่ะของงบในการสำรวจสภาพการทำงานที่เหมาะสมของมดน้อยซึ่งแผนกของมดน้อยทำงานได้น้อยลงสิงโตก็เลยจ้างตัวเงินตัวทองนี่มาหมดนะคะสิงโตก็เลยจ้างตัวเงินตัวทองเป็นที่ปรึกษา
อืม
ตัวเงินตัวทองสรุปว่าแผนกของมดน้อยมีการจ้างงานมากเกินไป ทำให้มดน้อยโดนไล่ออกเพราะว่าไร้แรงจูงใจและทัศนคติไม่ดี
อืม
พันเอกอธิสิทธิ์ที่เอาเรื่องนี้มาบอกเนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อเล่าจบนายกก็ได้ให้แต่ละคนเนี่ยค่ะพิจารณาตัวเองว่าอยู่ในตัวละครใดของเรื่อง พร้อมฝากคติไว้ว่าการทำงานของเรานั้นขณะนี้อยู่ในบทบาทไหนเพิ่มงานให้ตัวเองโดยไม่จำเป็นหรือไม่
อืม
การเอาคนเข้ามาแล้วส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานที่ยากขึ้นหรือเปล่า
อื
ม
เนี่ย
เอออาจจะไม่เจาะจงก็ได้นะ
มันเป็นคำถามไง
อาจจะพูดหมายถึงทั้งหมดอะ กระ
กระบวนการการ
ใช
กระทรวงไหนห่น่วยงานใดที่มีลักษณะแบบนี้ก็ก็ตรงกับละละคร
ทำงาน
เออ
หรือว่านิทานเรื่องนี้
นะ
อืม
ก็ให้ไปพิจารณาในการทำงาน
คิดกันเอาเอง
ใครเป็นสิงโตราชสีห์
เออ
อืม
ใครเป็นแมงสาบที่ถูกจ้างมาเป็นหัวหน้างานเพื่อที่จะมาคุมมดน้อยจับผิดมดน้อยแล้วก็ใส่ระบบงานต้องตอกบัตรรายงานเขียนรายงานเขียนรายงานอยู่นั่นแหละเสร็จปุ๊บเนี่ยนอกจากได้แมงสาบมาเป็นหัวหน้ามดน้อยแล้วเนี่ยก็เอาควายมาเป็นเลขาส่วนตัว
อืม อุ้ย
เสร็จปุ๊บ พอให้ควายมาเป็นเลขาส่วนตัวสิงโตปลื้มการทำงานชอบมากที่แมงสาบมาเป็นหัวหน้ามดน้อย
อืม
ก็ได้หน้าไป เสร็จแมงสาบได้หน้าขอซื้อคอม พอขอซื้อคอมเสร็จปุ๊บก็ต้องมีแผนกไอที ก็จ้างเห็บหมามาเป็น ไอ ที Manager
อื ม
แล้วไม่พอนะคะก็มีการเลือกหัวหน้าแผนกก็คือเลือกมดน้อยมาดูแลแล้วก็จดรายงาน
อืม
คือมัวแต่รายงานรายงานกันอยู่ทากได้ดีเฉยเลย
อืม
อุ้ย
ซึ่งเขาบอกว่าทากเนี่ยทำงานล่าช้าเชื่องช้า
ทำงานเชื่องช้า ได้ตำแหน่งไป ลักษณะเหมือนตาอยู่นะคะ
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ทากเนี่ยก็ของงบประมาณอีก เพื่อมาสำรวจความเหมาะสมของการทำงานของมดน้อย เสร็จปุ๊บ สิงโตก็เลยจ้างตัวเงินตัวทองมาเป็นที่ปรึกษา
อืม
คือ สิงโตนี่รอบตัวนี่มีทั้งควายมีทั้งตัวเงินตัวทองอ่ะ
มีทุกสิ่ง
สิงโตมีควายเป็นเลขาส่วนตัว
เออ
แล้วก็มีตัวเงินตัวทองเป็นที่ปรึกษา
โอ้ เป็นทั้งเลขาและที่ปรึกษาเลย เรียกว่ามือซ้ายมือขวานี่
ไม่
ควายและตัวเงินตัวทอง
ควายกับตัวเงินตัวทอง อ่ะก็
แขนซ้ายแขนขวา
นายกก็เลยบอกว่าไปพิจารณาก็แล้วกันใครเป็นตัวละครไหน